สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตารายวันในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ มีเรื่องโศกเศร้านะเรื่องหวั่นใจ คุณอาจจะมีเรื่องแบบเขาเรียกว่าเรื่องค้างคาใจที่เราทำมานะอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักนี่ช่วงนี้คุณค่อนข้างใจเด็ดนะครับทำอะไรเนี่ยถ้าสมมติว่าเราถูกเนี่ยอาจจะตัดสินใจเลิกกันนะครับใจเด็ดมากนะครับก็คือเลิกคือเลิกนะครับไม่เอาคือไม่เอานะถึงแม้ว่าในใจลึกๆคุณจะมีความโศกเศร้าก็ตามนะครับความรู้สึกเสียอกเสียใจก็ตามเนี่ยเดี๋ยววันนี้ไพ่ความรักขึ้นความรักของคุณนี้ยอมรับในความใจเด็ดของคุณว่าขาดเลยขาดแล้วคือขาดนะครับไม่มีประนีประนอมใดๆทั้งสิ้นนะครับ คนวันจันทร์ครับ ดวงชะตาถ้าเกิดวันอังคารเป็นไงเรามาดูกันครับสิ่งที่คาดหวังแล้วตอนนี้นะเรากำลังรอคอยอยู่นะครับนะถึงแม้ว่าคุณยังรู้สึกว่ามีแต่คนมาต่อรองคุณนะมีแต่คนมาเอาเปรียบคุณตอนนี้แต่คุณก็ยังแบบคาดหวังว่ามันจะสำเร็จอยู่นะครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับถึงแม้ว่างานหรือสิ่งนั้นที่คุณคาดหวังไปเนี่ยจะต้องมีการแก้ไขนะผมว่าคุณก็แก้ไขและผ่านไปได้ด้วยดีนะครับคนวันอังคารก็ใจเย็นๆหน่อยนะอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเข้าใจว่าคุณรอมาตั้งนานแล้วอะรออีกหน่อยเนี่ยนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ คนวันอังคารครับ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับช่วงนี้คุณได้เป็นที่ปรึกษาใครหลายคนนะมีแต่คนมาขอคำปรึกษานะครับตอนนี้ก็นอกจากให้คำปรึกษาแล้วคุณก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยนะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวิชาการใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆและอาจจะเป็นแบบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเรื่องที่คุณอยากรู้ตอนนี้คุณก็อาจจะเปิดหาในแอปต่างๆในออนไลน์ต่างๆในการเรียนรู้นะครับในเรื่องที่คุณสนใจนะสนใจไม่พอเข้าใจด้วยเรียนแล้วรู้สึกแบบตัวเองชื่นชอบนะครับแถมให้คำปรึกษาคนอื่นได้ด้วยนะวันนี้นะครับเป็นวันของที่ปรึกษาจริงๆเลยนะครับคนวันพุธครับ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นไงเรามาดูกันครับเจรจาการค้านะการขายกันเกิดขึ้นนะโอ้ยเรื่องที่คุณดีลไว้นะครับมันมีความชัดเจนมากขึ้นนะเขาตอบรับนะหรือมีความคืบหน้านะครับแต่ให้ระวังเรื่องผิดสัญญานะผิดสัญญาตกลงอะไรกับคนอื่นไว้ด้วยมันมีโอกาสผิดสัญญานะครับถึงแม้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับว่าเรื่องราวที่คุณตั้งใจไว้มันจะชัดเจนแล้วมันมีโอกาสเป็นไม่ได้แล้วเจรจาสำเร็จแล้วคุณเป็นคนที่พูดจาดีมีคนน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับแต่ให้ดูเอกสารดีๆอย่าเพิ่งลำพองไปนะว่าเฮ้ยมันได้แน่นอนเขาแน่นอนโอ้เขาอาจจะหมกสัญญาไว้นะครับให้อ่านสัญญาดีๆนะระวังจะเสียเปรียบนะครับคนวันพุธกลางคืนครับ ชะตาวันพุธที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับเส้นแรงนะมีเส้นแรงรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจนะมีเรื่องราวตังหงิดตังหงิดใจเกิดขึ้นนะครับผมอยากให้คุณเนี่ยใช้ความสงบนะทำจิตใจนิ่งๆนะครับมีเรื่องขึ้นมาวันนี้เป็นเรื่องที่อาจจะแบบเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวนะแต่คุณตั้งสมาธิดีๆนะตั้งสมาธิดีๆในการแก้ไขปัญหาเดี๋ยวคุณจะอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแก้ไขปัญหาได้นะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วไพ่วันนี้เป็นไพ่กับอุปสรรคการทำงานเป็นไพ่ของอุปสรรคในวันนี้นะเรื่องราวที่เข้ามาเนี่ยอยู่ดีๆปุบปับเข้ามานะปุบปับปุบปับรับเรื่องนะครับปุบปับรับเรื่องเนี่ยคุณก็ตั้งสมาธิดีๆตั้งจิตดีๆนะครับตั้งความมุ่งมั่นดีๆนะคุณจะแก้ไขปัญหาได้ครับ คนนำราชครับดวงชะตาเพื่อเกิดวันศุกร์เป็นยังไงเราไปดูกันครับอยากได้ของอยากได้สิ่งของอยากได้จับกิเลสเยอะช่วงนี้อะไรอะไรก็อยากได้ไปหมดนะครับการดับกิเลสการอยากได้ก็คือซื้อมันไปเลยนะครับตอนนี้นะเขาเรียกว่าคุณน่ะมีวาทศิลป์ที่ดีพูดไปเนี่ยใครๆก็เชื่อใครๆก็ชอบนี่ถ้าเป็นแบบลิเกก็เรียกว่าปากหวานไม่ยกรักเลย อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับตัวเองตอนนี้นะมีแต่แบบเขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีแสงสว่างมีแต่คนเขาให้เขาติดตามคุณเขาชื่นชอบคุณนะเหมือนแม่ยกคอยดูแลคุณมีคนคอยสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังนอกจากฝีมือของคุณความชื่นชอบของคุณมีคนเขามาชื่นชอบคุณเยอะนะ แต่ส่วนเรื่อง การเงินนี่ช่วงนี้กิเลสเยอะนะครับ การดับกิเลสคือการซื้อไปเลยนะครับ แนะนำนะครับคุณวันศุกร์ครับ ชะตาผู้เกิดวันเสาร์เป็นยังไงไปดูกันครับลำบากหน่อยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงดิ่งวันนี้คือน่าจะไม่มีอีกแล้วนะครับติดฟอร์เลยนะครับจมติดพื้นแล้วนะครับกำลังจะฟื้นนะครับกำลังจะฟื้นเริ่มมีความคล่องตัวบ้างนิดๆหน่อยๆนะอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมานี่คุณจะค่อนข้างที่จะลำบากลำบนนะเรียกว่าหากินยากทำอะไรก็ยากข้าวของการกินเนี่ยอยากจะกินสิ่งที่อยากจะกินแล้วก็กินไม่ได้นะคุณก็ใกล้แล้วกระเตื้องขึ้นนะครับเริ่มจะฟื้นตัวแล้วนะครับไม่ต้องคิดมากนะชีวิตเริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับสำหรับคนวันเสาร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงไปดูกันครับจะได้ไปที่สถานที่คุ้นเคยนะเดินทางไปในสถานที่คุ้นเคยไปแล้วก็มีโชคลาภด้วยนะครับแหมถ้าไปพวกวงพวกวัดหรือว่าไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ซื้อเลขติดมือมาหน่อยนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะหัวร้อนนะครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับหัวร้อนก็ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปสถานที่ทางศาสนาหรือไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะครับอย่างน้อยจิตใจจะได้เย็นๆลงบ้างนะวันอาทิตย์ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสมีโชคลาภนะทำอะไรก็อุดมสมบูรณ์ไปหมดไปทางไหนก็มีแต่กินมีแต่ของกินมีแต่ของสวยๆงามๆนะถ้าไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมนะซื้อเลขติดมือมาด้วยนะครับวันอาทิตย์ครับ